บ้านสวนก็จะมีรถเนี่ยใช้ในสวนนะครับเอาไว้ซื้อปุ๋ย ขน ของ อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือบ้านสวน นี่ก็ปลูกดอกไม้หอมครับ บุหงาสาหรี ต้น กาลปะพฤกษ์ ดอกสวย อันนี้มีรั้วครับ มีประตูรั้ว ดูแข็งแรง แต่ว่าตัวรั้ว <laughs> เป็นรั้วต้นโมกครับ อันนี้ ทองอุไร เป็นพันธุ์ดูไบครับ รดน้ำให้บ่อยก็จะไม่ออกดอก เนี่ยครับ รดน้ำบ่อยๆไม่ค่อยออกดอก เขาจะชอบแรงๆมีออกดอกมาบ้างครับ เหลืองๆแล้ว ไปดู เนี่ยครับ ทองอุไร ออกดอกแค่นี้ครับปีแรกๆออกเยอะ ปีนี้ออกดอกนิดเดียว มีต้นมะพร้าว กระท่อมน้อย ไม่ได้มานั่งเลยครับ เป็นของ คนงานตอนเขาก่อสร้างบ้านนะครับตอนเขาสร้างบ้านเขาทำไว้ ก็ไม่ให้รื้อก็เลยเอาไว้ตรงนี้ ที่เห็นดอกสีชมพูนั่นน่ะสวยๆอ่ะคือ กาลปะพฤกษ์นะครับ ถัดมาข้างๆรั้วเนี่ย อันนี้ พยอม อันนี้ต้นพยอมครับ ดอก สวยมีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ เดี๋ยวนี้เด็กไม่ค่อยรู้แล้วแหละ ขนุน ก็ยังไม่เคยติดลูกเหมือนกัน ต้นยอ อันนี้ เนี่ยครับ ตะลิงปิง ปลูกไว้ก็ ปลูกไว้ดูครับบางคนชอบกินลูกก็เด็ดกินได้ ไม่หวงครับปลูกไว้ ตรงนี้เราก็เป็นคลองหน้าบ้านนะครับเราก็ มาปล่อยปลา บ่อยๆไปตลาดเจอ ปลา ดุกปลาหมอ ปลาช่อนก็ เอามาปล่อย อยู่ในนี้ครับ ก็ ให้เขา รักษาตัวรอด เพราะว่า สัตว์มันก็เป็นไปตามกรรม เนาะเป็นอาหารเดี๋ยวไป ลงไปอยู่ที่อื่นก็ไปเป็นอาหารคน แต่เรา ไม่ทำอะไรเขาครับซื้อมาปล่อย นี่มะนาวโห่ ต้นมะนาวโห่ ออกลูกเยอะเหมือนกันแต่ช่วงนี้ตัดกิ่งออกเพราะว่า รู้สึกเขาจะ เลื้อยแผ่ไปเยอะ เนี่ยลูกปลาเยอะครับเนี่ย ผุดพึบพับพึบพับอยู่นะ ลูกปลา อันนี้ก็ รางจืดครับ นี่คือรางจืด ปลูกไว้ นะเป็นยาสมัยโบราณ ปลูกไว้กับต้นแคเนี่ย ต้นแค พอได้กินดอก ออกมา นี่แล้วก็มีมะม่วงมีกอไผ่ เนี่ยกอไผ่ ก็ชาวไร่ชาวนาก็ ที่ขับรถผ่านไปก็คือชาวนาครับ เราน้ำจากตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อ เป็นรางน้ำครับ ส่องยาว ลงไปทางโน้นข้างรั้วเนี่ยตรงช่องที่เป็นช่องเนี่ยก็คือเป็น รางน้ำไปทะลุทุ่งไปเลย แต่ว่าชาวนาเขา เอาท่อ มาวางแทนแล้วก็ถมดิน สำหรับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ ซึ่งทางชลประทานเขา ก็ตามหาคนทำอยู่ เพราะว่ามาดัดแปลงสภาพ ของเขาปกติจะต้องเป็นรางน้ำ เป็นคลองหนู นี่คือชื่อบ้านหลังนี้ครับบ้านพอเพียง ปลูกหลังแรกครับ เป็น2ชั้น ถัดไปก็เป็นห้องพระ ถัดไปก็เป็นกระท่อมเดียวดายสุดท้ายโน่นนะครับที่ผมอยู่ โมกเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่เป็นโมกรั้วเป็นโมกหมดเลย รั้วเป็นต้นโมก ต้นโมก หอม ตื่นเช้ามาบ้างตอนเย็นหอมกลุ่น ทุกวัน เนี่ยถ้าหน้าหนาว ปลูกนะสาลีอ่ะ ออกมาหอมมากเลย หอมทั้งบ้านเลย หอมตลบอบอวนเลย เนี่ย ผมตัดยอด ตัดกิ่งที่ยอดออกครับไม่งั้นสูงเกิน ให้เขาออกข้างล่าง นะครับ ตอนนี้ไม่มีดอกละ มีดอกเล็กๆ อันนี้ ต้น อะโวคาโด ไปเที่ยวเขาใหญ่ซื้อ อะโวคาโด ที่เขาขายริมถนนนะครับ มาแล้วก็ กิน เนื้อมันเสร็จแล้ว ลองเอาเม็ด ชำไว้ ขึ้นมาจริงๆขึ้นมาก็เลยมาปลูก เนี่ยกำลังโตกำลังจะขึ้นโต อ๋อต้นปีบเราก็มีนะครับนั่นแหละ ตัวนั้นคือต้นปีบครับ หรือดอกกาสลอง ต้นไม้ทางภาคเหนือ หอมครับ ดอกหอมหอมอ่อนๆนะปลูกไว้ เดี๋ยวก็ บ้านนี้จะทำกับข้าวมานอนบ้างนะครับแล้วก็ทำกับข้าว ทานอาหารที่นี่ ส่วนหลังอื่นก็จะเป็นครัวแห้ง นะซักผ้าที่นี่ตากผ้าที่นี่ มานอน เวลามีแขกมาเราก็จะมานอนนี่และให้แขกนอนที่ห้องพระซึ่งมีอยู่2ห้อง แล้วก็ กระท่อมเดียวดาย ก็มีอยู่2ห้องเหมือนกันก็ให้นอน ต้อนรับแขก นะครับ อันนี้ลำไยไม่โตสักที เนี่ย ไม่โตสักทีเนี่ย ขาดไม่ได้ อันนี้ใบแมงลักครับ นี่นะครับกำลังชำซื้อจากตลาดแล้วกำลังชำ ถ้าเผื่อ รากงอกมาก็จะไปปลูก ไม่รู้จะงอกหรือเปล่า ก็เช้านี้เท่านี้ก่อนนะครับ